ครับ ตอนนี้เราก็มาดู ความคืบหน้านะครับของการ ปรับปรุงสนามโรงเรียนกีฬานะครับ พื้นหญ้าตอนนี้ ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง ดูแลเรื่อง ของว่าไม่ให้ตาย นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับตรงข้างลู่วิ่งก็ปูเสร็จหมดแล้วนะครับ จะเห็นได้จากนะครับตรงช่วง ริมรั้วนี่ครับ ซึ่ง การ รอให้หญ้าโตนี้ก็ประมาณ 2 เดือนนะ 2-3 เดือนนะครับ ก็สามารถจะใช้งานจริงได้นะครับ แต่ในส่วนของลู่นะครับก็ตอนนี้ก็มีการ ปรับปรุงพื้นผิวของลู่สนามครับ ของลู่ คาดว่าเร็วๆนี้นะครับ ยังไงบ้างเขียวดีไหม